สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระ25พุทธศตวรรษกันนะครับ วันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินก็แบ่งแยกเป็นอีกหลายๆเนื้อนะครับ แล้วก็พิมพ์ในแต่ละองค์ก็มีแยกแตกออกไปอีกนะครับ เป็นหลายพิมพ์ แต่วันนี้เราจะมาเน้นเพื่อแยกแท้เก๊กันนะครับ ยังไม่ได้เจาะลึกว่าพิมพ์ไหนยังไงนะครับ เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เอาเป็นว่ามาดูคร่าวๆให้แยกเก๊แท้ตำหนิให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ เน้นจำพิมพ์แม่นๆนะครับ องค์ท่านจะชัดนะครับ มีความลึก มีความสวยงามนะครับ หลังยันก็จะคมชัดนะครับ มาดูองค์อื่นนะครับ จำพิมพ์เน้นจำพิมพ์แม่นๆนะครับผม เนี่ยครับพิมพ์ต้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จากข้างหลังก็จะลึกคมนะครับ ของบล็อกนะครับ โดยรวมนะครับ ขนาดพิมพ์จำให้แม่นๆนะครับ ถ้าจำพิมพ์ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแยกเก๊แท้ได้ชัดเจนนะครับ ลักษณะพิมพ์ จะมีความคมชัดนะครับ เริ่มดูกันเลยนะครับ ใบหน้านะครับ คมนะครับ แต่ใบหน้าของบางองค์ก็ไม่ได้ติดชัดทุกองค์นะครับ ให้สังเกตดูจากพิมพ์ทรงนะครับ ถ้าเน้นใบหน้าติดชัดก็ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะว่าอยู่ที่พิมพ์ที่สร้างจำนวนเยอะมากนะครับ จุดสังเกตของผมนะครับ ดูตรง จีวรด้านล่างเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแบ่ง นี่นะครับ ด้านล่างบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นแบ่งครึ่งนะครับ โดยมากจะมีแทบทุกองค์นะครับ เป็นร่องอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แต่หลักๆเลยคือเน้น จำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ ดูองค์รวมดูธรรมชาติ ก็จะ แยกเก๊แท้ได้นะครับ แต่วันนี้จะมาบอกตำหนิที่ มี แทบทุกองค์นะครับ จุดแรกนะครับ ก็จะเป็น เดือยนะครับ จำเดือยด้านบนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีรอยนะครับ เพราะว่าเกิดจากการแงะตอนถอดออกจากพิมพ์นะครับ จะมีรอยแงะออก ตรงบริเวณ ด้านบนเนี่ยครับ จะมีลักษณะรอยแงะนะครับ บางองค์ก็จะแตกจากการแงะ สังเกตจุดแรกก็คือให้มีเดือยตรงนี้นะครับ มีทุกองค์นะครับ บางองค์อาจจะชัดเจนคม บางองค์อาจจะตื้น แต่ส่วนใหญ่แล้วคือต้องมีทุกองค์นะครับ บางองค์อาจจะมีด้านล่าง ไม่เสมอไปว่าจะอยู่ข้างบนนะครับ หรือข้างล่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือจะมีนะครับ แล้วก็จะมีรอยแตกในระหว่างการแงะครับ จุดแรกนะครับ เดือยนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยความไม่เรียบนะครับ อาจจะถูกแงะนะครับ จุดที่2นะครับ บริเวณใบหูด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นบางๆคมๆ บริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นบางๆคมๆอยู่นะครับ ตะแคงหาองศาให้ดี นี่นะครับ จะเป็นเส้น เล็กๆบางๆมาก ของแท้มีแทบทุกองค์นะครับ การสังเกตเราของแท้ เนี่ยครับ นี่ก็เจอ เนี่ยครับ เส้นคมๆ เป็นเหมือนตำหนิในพิมพ์นะครับ เนี่ยครับ สภาพ แตกก็ยังมีนะครับ นี่ครับ เส้นคมๆ ตรงบริเวณ ข้างแก้มตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ จุดต่อไปนะครับ มาดูตรงบริเวณข้อมือนะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นบังคับอยู่ในพิมพ์ เส้นข้อมือตรงนี้ ของแท้จะมีติดแทบทุกองค์นะครับ เอียงหาองศาดูให้ดีๆ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ของแท้มีแทบทุกองค์นะครับ แล้วก็บริเวณไหล่นะครับ ไหล่ของ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะไม่มนนะครับ จะเป็นลักษณะตัดอย่างนี้นะครับ จะไม่มน เนี่ยนะครับ จะเป็นเหลี่ยมตัดอย่างนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ถ้ามนเราจะเก๊เลยนะครับ เป็นตำหนิในบล็อกเลยนะครับ ด้านหลังยันก็จะคมๆนะครับ จุดที่ผมใช้ดูหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อแล้วก็พิมพ์ที่แยกกันไปอีกที ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้มาหลากหลายกว่านี้ผมจะนำมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าพิมพ์หรือเนื้อที่แตกต่างไป เน้นจุดหลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จำพิมพ์ให้แม่นๆ ก็จะดูเก๊แท้ได้ ถ้าเกิดมีพระองค์จริงอยู่ ลองมาเทียบดูได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วพระองค์จริงก็จะมีตำหนิ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ประมาณนี้ คล้ายๆกันทุกองค์นะครับจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ แล้วก็ตำหนิที่ผมบอกไปนี่เสริมเข้าไปนะครับ ก็จะแยกเก๊แท้ได้อย่างชัดเจนครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ